วันอังคารที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเวลา เก้านาฬิกา นายวิมล สุระเสน นายอำเภอบ้านผือ พบปะคณะผู้บริหารสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ในการประชุมผู้บริหารสถานศึกษา พร้อมทั้งได้มอบโล่ให้แก่ผู้บริหารสถานศึกษายอดเยี่ยมจากกระทรวงศึกษาธิการ ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยี โดยมีดรปัญญารัตน์ดอจันกอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสถานศึกษาเข้าร่วมประชุมณห้องประชุมเมตตาธรรม สำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีสวัสดิ์เครือพิมาย ผู้สื่อข่าว บ้านผือทีวีนิวส์ รายงาน